เอา ถามว่ากินม่วงไปดิลูกอืม ส่วนฮังกินมันหวาน โหแม่ให้ตั้งหลายชิ้นหมดแล้วเหรอ ฮะ มันมืดจังอะลูกอืมนี่ดีกว่า อืม โอ้โหมันกินทีละสองชิ้นเลยเว้ย ฮะ กินทีละอันดิ อืม อืมอ๋อมีอีกมีอีกโอ้โหไปซ่อนใต้พุง อ่ะ อร่อยป่ะ อืม อืมติดมืออืม ผม ไม่ได้แย่งเอาผมออก ผมแม่ร่วงเต็มบ้านเลย อ่ะมาค่ะมากินอีกยังอ่ะ อร่อยไหม อร่อยไหม นอนแล้วเหรอ กินอิ่มแล้วเหรอมันมืดมันมืด ไปไหนล่ะ ปั่นต่อไป ไป ออกมาเที่ยวมา มาออกมาเที่ยวกันเร็ว เอาอะไรหมดแล้วพอหมดโควต้าแล้ว มาออกมาออกมาเที่ยวมาอืม ไปปีนต้นไม้ไป ไป เดี๋ยวออกมา อืม อืมดูฮังใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวฮังออกมา ไม่ให้เข้าห้องครัว ชอบไปรื้อ เพราะว่ามันมีรังเก็บอาหารอยู่ในห้องครัวนะฮังเลถึงชอบไปห้องครัวเผลอไม่ได้ มันมืดมันมืด ทำไมอ่ะไม่มี หมดแล้วกินเยอะแล้ว อืม ดูขาม ขามไม่ต้องตกใจว่ามันย้อนแสง ไม่ได้เปิดไฟ เชิญตามใบ เชิญเถอะเล่นกันไปเร็วชั่วโมงอิสระเร็วๆอย่ากัดผ้าม่าน ใส่ไม่ดีสาเปลี่ยนผ้าม่านใหม่แล้วนะ ไปขอหนมขามอีกไปหนุนขามอยู่บนนู้นหนุน อันแน่แน่แน่อันแน่แน่แน่อันลงมา อันลงมา เดี๋ยวฮังวิ่ง ไปอย่าเล่นของแม่ไปตรงนู้น อันแน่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 โอ้ยไม่ทันเขาหรอก มันก็ร้ายนะมันลงมาล่อ เอาผ้าไปไหนกะ ดึงเข้าดึงออกอยู่นั่นละผ้าน่ะ หังไปไหนแล้วนั่น อย่าดึงผ้าม่าน มันดื้อนะ อืม ดูซุ่มซุ่มดูหังซุ่มดูหัง ไอ้ยะ เมื่อก่อนเคยเอาอาหารนะมาเก็บไว้ ข้างล่างข้างล่างก็จะมีอินเดียอยู่แต่ว่าอินเดียก็ไปแล้วไปดาวกระรอกแล้ว ก็ไม่มีอาหารให้หัง รู้ดีรู้ที่เก็บขนม ลงมา ลงมา เปลือกไม้